ผู้น้องคนกินข้าวอิ่มแล้วเด้จ้า เฮ็ดกับข้าวให้กินแล้ว กับพ่อ กับน้องกับเอื้อย แต่ว่า <laughs> มาแย่งแม่กินอ่อมไก่ โอ้ย คัก บ่เผ็ดบ่ เผ็ดไหม
ไม่
辛いですか
辛くない。
อร่อยไหม เว้ย บ่แซ่บบ่คือใคร
<laughs>
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บอยู่
ข้าวเหนียวถ้าไปไตก็มากินค่ะ อยากกินข้าวเหนียวก็ต้องมากินล้างมือด้วย ลูกกินข้าวไปก้อนแม่แล้ว แม่นั่งกินข้าวผู้เดียว มาแย่งแม่กินอ่อมไก่ โอ้ย อร่อยไหมคะ แซ่บหลายบ่ อาหารญี่ปุ่นกับอาหารอีสานอะไรแซ่บกว่า
อีสาน
อีสาน อาหารอีสานแซ่บกว่า อีหลีติ ตอบนำ บ่ต้องพยักหน้า ห้ามพยักหน้า ตอบด้วย อันใดแซ่บกว่ากัน
わからん。
เอา โอ้ย อาหารอะไร อาหารอีสานหรืออาหารญี่ปุ่น อันใดแซ่บกว่ากัน
อีสาน
อ่ะ ตอบเป็นภาษาอีสาน อาหารอีหยัง อาหารอีสาน อันนี้เขาเรียกว่าอ่อมไก่ ข้าวเหนียวอ่อมไก่ พูดสิ
ข้าวเหนียวน่ะ
ข้าวเหนียวอ่อมไก่
ข้าวเหนียวอ่อมไก่
<laughs>
นี่หนูอยู่เดียว
พูดสิ โอ้ย มือเด้อนี่เด้อ ข้าวเหนียวอ่อมไก่แซ่บหลายเด้อจ้า เออ ข้าวเหนียวอ่อมไก่แซ่บหลายเด้อ
แล้วก็ข้าวเหนียวอ่อมไก่แซ่บหลาย
โอ้ย เข่ากระเด็นออก แข้วว่อง
แซ่บนั่นแหละก็
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อจ้า พูดสิ ข้าวเหนียวอ่อมไก่แซ่บหลายเด้อจ้า
ข้าวเหนียวอ่อมไก่แซ่บ
หลายเด้อจ้า
แซ่บหลายแล้วจ้า
เด้อจ้า
เด้อจ้า
<laughs> โอ้ย ซดน้ำไหม ไม่เผ็ดเหรอ ป้าก็กินได้ปะ บ่ยอมให้แม่ซดเลย เงิดคัก ลูกละ ลูกอีสานดีๆนะเจ้านะ ลูกอีสานหรือลูกญี่ปุ่น เขาเรียกว่าอะไร ญี่ปุ่น
うんと
ญี่ปุ่นอีสาน อีสานญี่ปุ่น
これね、日本語で言うと、もち米の肉スープ。
มันไม่ได้พูดเรื่องนี้บอกมัน
肉スープ。
ถามว่าหนูเป็นลูกอีสานอีหลี ลูกอีสานหรือลูกญี่ปุ่น
どっちも。
どっちも。
แซ่บคักป๊าดสด ไม่เผ็ดจริงๆนะ
うん。
แซ่บบักพริกแต่หมกหลายอ่ะ กินได้เสย แซ่บเลย
唐辛子食べてあげる。うん。
เนี่ยแสดงโอ้ยกินได้ดี กินผักสิ
うん。
กินให้หมดเอามาไปตักกันนะตัก
うん。
แซ่บ แซ่บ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  ข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวกันนะลูก
うん。
อุ่นข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งอุ่นข้าวเหนียว อุ่นเอาเหนียวเหนียว แช่ไว้ ข้าวเหนียวเทิงมีข้าวเหนียวข้าวก่ำเทิงข้าวเหนียว โอ้ยผมคุณหนู โอ้ยแซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอ เงือดคัก กินข้าวไปแล้วแม่ มาแย่งแม่กินอ่อมไก่โอ้ย หอมปลาแดกบ่ลูกหอมปลาร้าไหม
あんまり。
หอมไหม โอ้ยอามารีว่าสั่นแต่ว่ากินเอากินเอาจนว่าเบิดถ้วยแล้ว ตักรอบสองแล้วเนี่ย เงือดคัก เงือดลูกอีสานอีหลี คนนี้กินคือแม่ทุกอย่างเลย คนกิน อากีจึงกินแต่ตำบักหุ่ง อันนี้กินทุกอย่าง แม่เฮ็ดหยังกินหมด ซิมดีแล้วเนาะลูก พอกลับเมืองไทยกินได้ทุกอย่างเลย ไปติดเกาะก็บ่อดตายเนาะ เจ้าก็ข่อยบ่อดตายเลยบ่ตายแน่นอน ไปติดเกาะอากีตายแน่นอน กับลี่หมี
石食べればいい。
เออกับพ่อเจ้านี่ อากีพ่อเจ้าแล้วก็ลี่หมีติดเกาะตายแน่นอน เราสองคนไม่ตายเพราะว่า เรากิน เอา พูดเล่นแม่ไม่ได้พูดจริงแม่อาทางบุญเฮาไง โว้ย เขาเปรียบเทียบไง ทางบุญห้องไงว่าติดเกาะตายเนี่ยเนาะ
海に行かないでしょ、それぐらい。
ไปแล้วจ้า ถ้าอย่างมึงซื้อคนมาแย่งกิน อ่อมไก่มึงเนี่ย พวกเป็นตักถ้วยที่สองเนี่ยตักสามถ้วยแล้ว ตักสามรอบแล้ว รอบแรกแม่กิน รอบสองรอบสามมากินน้ำแม่ โว้ย เสียบคักเนาะ